สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ใกล้เที่ยงแล้วสำหรับลูกค้าร้านจันเซอร์วิสนะคะ จะบอกว่าของใหม่จัดแน่นจัดเต็มลงให้ทุกวันค่ะ ลูกค้าอยากได้ล้อตัวไหนนะคะ วันนี้มีเข้ากันมาแล้วค่ะ มีไม่เยอะค่ะ แต่ว่าอยากให้ลูกค้าได้อัปเดตกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าของตัวไหนขาดไปนะคะ วันนี้มีเติมเข้ามาแล้วค่ะ อัปเดตได้เลยนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณมากๆเลยที่สนับสนุนร้านจันเซอร์วิสเสมอมานะคะป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูว่ามีตัวไหนบ้าง ร้านเปิดทุกวันนะคะ หยุดทุกวันที่ 16 นะคะ ลูกค้าทัก inbox มาถามว่าร้านเปิดวันไหน จองตัวไหนไว้นะคะทัก inbox เข้ามาได้นะคะบางทีน้องแอดมินอาจจะตอบช้านิดนึงค่ะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยค่ะป่ะพาดูหลาย ๆ ตัวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะที่เราจัดโปรโมชั่นก็ยังอยู่นะคะสำหรับ Ford Wildtrak ขอบ 18 นะคะ พร้อมยาง Goodyear 255 นะคะ 565ถูกต้อง 65 ขอบ 18 นะคะจัดโปรโมชั่นปี 22 อยู่นะ 15,000 บาทนะคะ รวมเทิร์นล้อเก่า ค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามา มาดูมาชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ร้านจันเซอร์วิสด้วยนะคะ ตอนนี้เปิดทั้ง2ที่นะคะโรงเกลือท้ายเกาะถ้าจะไปฝั่งนะคะโรงเกลือท้ายเกาะหรือไปทางไม้ตาเนาะก็จะพิมพ์ว่าจันเซอร์วิสโรงเกลือท้ายเกาะได้เลย แต่ถ้ามาที่นี่นะคะให้พิมพ์ว่าจันเซอร์วิสเท่านั้นนะคะ3คำพอ ล้อ MU-X 2023 มีค่ะ MU-X นะคะ ตัวนี้เลย ค่ะปะอยากดูตัวไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวพาไปดู นี่เลยค่ะ MU-X 265 60 18 นะคะ MU-X พร้อมยาง Bridgestone ปี 23 นะคะ เข้าอยู่ประมาณ 3 ชุดค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 27,000 นะคะ ยางก็ถามว่าสวยแค่ไหนนี่เลย
นี่เพิ่งลงนะเมื่อวานสดๆร้อนๆสีจุ่มอยู่ครบชัดเจนสวยแบบนี้เลยถูกกว่าซื้อยางใหม่แน่นอนค่ะแล้วก่อนแล้วเดินเชิญได้ดูหน้างานนะคะขอบ20ก็มีเดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะแล้วก็มี MU-X ขอบ 17 นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ MU-X ขอบ 17 ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ สำหรับ MU-X ขอบ 17 จะมาคู่ตัวยาง Dunlop ค่ะ เป็น255 นะคะ 65 ขอบ 17 นี่เลย ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับท่านใดที่ดูอยู่ 255 65 ขอบ 17 นะคะ MU-X ขอบ 17 ค่ะ ยาง Dunlop ปี 23 นะคะ นี่สัปดาห์อัปเดตมากๆเลยนะคะ เข้าแล้วนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่สำหรับลูกค้าที่ใช้ขอบ 16 17 อยู่ล้อเก่านะคะ ยางหาเปลี่ยนยากจัดเลยตัวนี้ของแถมครบนะคะน็อตล้อแล้วก็แถมฝาดุมให้ด้วยนะคะ ฝาดุมเราเปลี่ยนให้ใหม่เราไม่กึงนะรุ่นใหม่ไม่กึงแล้วค่ะเสียเวลาจัด ลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ เซ็ตจบเทิร์นล้อเก่านะคะ อยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นสำหรับตัวนี้เลย m ิ X ขอ 17 นะคะคู่ตัวยาง Dunlop AT 25 ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะมาจัดได้เลยนะคะ ร้านเปิดปกติทุกวันหยุดทุกวันที่ 16 ค่ะ มีกันหลายชุดนะให้ได้เลือก แล้วก็มี Bridgestone นะคะ คู่ตัวยาง Bridgestone ก็มี แต่เราไม่ได้จัดโปรโมชั่นให้นะ แล้วก็ตัวนี้เลย Ford Everest ขอบ 20 นะคะ ตัวนี้เลยจัดโปรโมชั่นราคาขาดทุนให้เลย ตัวนี้นะคะ ยกชุดพร้อมยาง Goodyear 255 55 ขอบ 20 ค่ะ เป็นยางปี 23 นะ ยกชุดอยู่ที่ 23,000 บาท ยังไม่รวมเทิร์นล้อเก่าค่ะ ล้อเก่าแล้วเดิมเทิร์นได้ลดได้อีก ยางอย่างเดียวเท่าไหร่ครับ 265 658 มีแต่ 255 ค่ะลูกค้า 255 658 นะ Goodyear ยางอย่างเดียวที่ 15,000 บาท X Series ปี 13 มีไหม X Series เมื่อกี้คุ้นๆ อ่ะ มีตัวนี้ค่ะ ป้ายแดง ป้ายแดงนะคะ X Series ปี 23 ตัวนี้เลยนะคะ นี่ล้อแท้ล้อเดิมติดรถนะคะ X Series คู่ตัวยางมาเป็น 265 48 Bridgestone ปี 23 นะ มีของเข้านะคะ อยู่ที่ 32,000 บาทค่ะ มีอยู่ประมาณ2ชุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลย Legend ที่ลูกค้ารอคอยมีเข้าชุดเดียว ทั้งร้านจันเซอร์วิสนะคะ มีเป็นไม่รู้กี่ชุด แต่ว่าตัวนี้เข้าแค่ชุดเดียวเท่านั้นคือ Leader ขอบ 18 ค่ะ คู่ตัวยาง Bridgestone 265 68 Dueler HT 684 นะคะ เป็นยางปี 23 จะบอกว่าสวยมาก มีชุดเดียวนะคะ 33,000 บาทเท่านั้นล้อเก่าแล้วเดิมเทิร์นได้ลดได้อีก ล้อมีไว้ขอบ 20 มีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านใน แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ Legender ขอบ 20 นะคะ คู่ตัวยาง Dunlop นะคะ Dunlop PT 3 นะคะ ตัวนี้ 265 50 20 ค่ะ Dunlop ปี 23 ตัวนี้ 29,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดอยากเปลี่ยนอัปเกรดของเดิมใส่17 18 อยู่ อยากอัปเกรดเป็น 20 ก็ได้เลยค่ะ มา เดี๋ยวพาไปดูด้านใน ตอนนี้ของลงเยอะมาก แล้วก็ยังลงอีกหนึ่งคันรถนะคะ นี่กำลังไล่ทยอยลงเรื่อยๆ ให้ลูกค้าได้มีล้อเลือกชม แล้วก็ตัวนี้อย่าลืมจัดโปรโมชั่นเซลล์พิเศษสำหรับมิตซูไททันขอบ 18 นะคะ จะมีอยู่ 2 สีคือสีดำนะคะ กับสีเทานะคะ ให้ราคาเดียวกันรูดราคาเดียวเลย คือพร้อมยาง Bridgestone นะคะ ปี 22 นะคะ จัดโปรอยู่ที่ 23,000 บาทเท่านั้น ถูกๆแบบนี้เลยนะคะ ซื้อยางอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะคะ ยาง 265 68 ลูกค้าถามราคาเข้ามา เดี๋ยวพาไปดู สองรุ่นคือตัวนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่ติดมิซูไททันเป็นรุ่น Bridgestone นะคะ ปี 22 นะคะ แต่เป็นปลายปี อันนี้ยางอย่างเดียวนะอ่ะ นี่เลยสัปดาห์อยู่ที่นี้นะคะ เป็น Bridgestone Dueler HT 6ไป4เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น
0H นะคะ ตัวนี้จะโปรพิเศษสำหรับปี 22 นะ 4 เส้นค่ะ อยู่ที่ 19,000 บาทเท่านั้น 19,000 บาทได้ล้อสวยๆแบบนี้บริการครบเหมือนเดิมนะคะ ถึงราคาจะลดแต่ปริมาณคุณภาพเราไม่เคยลดลงเลยนะคะ ยังบริการให้ลูกค้าเต็มเหมือนเดิมนะคะสับล้อถ่วงล้อฟรีตามระยะก็ยังได้นะคะกับโปรโมชั่นนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้ยางเป็นปี 23 265 648 ปี 23 ก็มีให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ จะเป็นยางที่ติดกับ Isuzu D-Max ค่ะ นะคะ ไปพาไปดู 265 60 18 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นยางปี 23 นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 21,500 บาท 21,500 บาท 265 60 18 นะคะ แล้วก็ยางจัดโปรโมชั่นเรามีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคอ 17 นะคะ เริ่มต้น 11,700 จะเป็นเวกเล็กยางไทยค่ะ แล้วก็มี 15,500 นะคะ จะเป็นโยโกฮาม่า G94 กับคอนติเนนตัลนะคะปี 23 แล้วก็ตัวนี้เลย Bridgestone Dueler HT684 นะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่นะ มีติ๊กเกอร์ค่ะ ยางใหม่จากโรงงานนะ 2656 57 ค่ะ อยู่ที่ 17,500 บาทเท่านั้นค่ะ อยากดูล้อตัวไหนนะคะ ทักมาเลยปะเดี๋ยวพาไปดู MU-X ขอบ 20 ค่ะ มีอยู่ 2 ลาย ยางมือ 2 2 1 5 4 5 17 ไม่มีเลยค่ะ ตัวนี้มียางใหม่นะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่2เส้นละ 2,000 นิดๆอ่ะ MU-X นะคะจะมีอยู่แค่ 2 ชุด ชุดละ 1 เท่านั้นก็คือสีดำเงาดูนี้นะคะ พร้อมยางปี 23 ตัวนี้เลยอยู่ที่ 32,000 บาทนะคะ แล้วก็อัปเกรดอีกนิดนึงคือเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลย limited มากเลยนะคะ เป็นยางปี 23 เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ 33,000 บาทนะคะ MU-X จะมีกันอยู่ 2 สีคู่ตัวยางมาเหมือนกันค่ะ คือ Bridgestone นะคะ 265 50 20 นะคะ Duravis ไม่ใช่สี Dueler ขอโทษค่ะ Dueler 684 นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะมีตัว X V Cross นะคะดำด้านแม็กเขาน่าจะเป็นลักษณะคือดำด้านนะคะ อยู่ 1 ชุดเท่านั้นค่ะ อยู่ที่ 32,000 บาทเหมือนกันนะคะ ความสวยงามไม่ต้องพูดถึง เส้นสีตุ่มอยู่ครบชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยของแถมมีให้ครบเหมือนเดิม แล้วก็ ตัวนี้เลยค่ะ เป็น รีโวนะคะล็อกโคขอบ 18 ตัวนี้จัดโปรพิเศษสำหรับยางปี 22 นะคะ อยู่ที่ 36,000 บาท และยางปี 23 อยู่ที่ 38,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้เข้าเมื่อวานอีกหนึ่งชุดเนาะเป็นรีเดอร์ขอบ 18 คู่ตัวยางมิชลินค่ะ ราคาเดียวกันนะ 33,000 บาทเท่านั้น ขอดูขอบ 18 Isuzu หน่อยครับ Isuzu มีนะคะ ราคาอยู่ 3 ราคาคือตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัว MU-X ขอบ 18 นะคะ จะอยู่ที่ 27,000 บาท แม็กพร้อมยาง Bridgestone ปี 23 นะคะ แล้วก็จะมีตัวสีบอล สีบอลจะเป็นตัวนี้ค่ะ นะคะ ราคาเดียวกันค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะว่าจะเลือกแม็กลายไหนแล้วถ้าเป็นสีดำนะคะสีดำจะอยู่ที่ 32,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยางปกติเนี่ยป้ายแดงเนี่ยลูกค้าจะถามกันเยอะมากคือ 2 6 5 6 5 17 บอกก่อนเลยว่าตอนนี้ไม่มีนะคะ มีเป็น 255 70 17 ซึ่งตอนนี้ใส่แทนได้ไม่ว่าจะเป็น วีโก้รีโวฟอร์ดนะคะมาด้าดีแม็กนะคะ ใส่ตัวนี้ไปบอกเลยไม่ติดค่ะ ใส่ได้สบายมาก เป็นยางปี 23 ก็มี 22 ก็มีค่ะ ตัวนี้ยางเปล่าสี่เส้นนะคะ 255 70 17 เป็น Bridgestone ค่ะ อยู่ที่4เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นยางปี 22 ลดค่าน้ำมันให้ 1,000 บาท เหลือ 14,000 บาทค่ะ บริการให้ครบเหมือนเดิมนะคะ ต่างจังหวัดจะส่งฟรีค่ะ แล้วก็215 70 15เข้าไปหน้าบ้านยังอะลุง เอาไปยางช่างหมอก เอาไปยางสี่เส้น ป้ายแดงตัวนี้นะคะ ยังมีให้ลูกค้าได้เลือกแต่ว่ามีไม่เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเติมให้เรื่อยๆนะ215 70 15 Bridgestone ป้ายแดงนะคะสี่เส้น B23 นะคะ บริการให้ครบเลยจัดต่างจังหวัดก็จะส่งฟรีอยู่ที่ 9,000 นะคะ รีโวขอบ18 มีค่ะรีโวจะมี 2 ตัวนะคะ เป็นรีโวร็อกโคกับรีโวตัว Prerunner ค่ะ ตัวนี้เป็น Prerunner นะคะ จะอยู่ที่ 30,000 ถึง 31,000 บาทนะคะเป็นตัวร็อกโคนะคะ จะอยู่ที่ ร็อกโคจะอยู่ที่ 36,000 ถึง 38,000 นะคะ แล้วตัวนี้เลยเป็นนิสสันเทอร่าขอบ18 นะคะตัวมายางโตโย่นะ A25 นะคะ Open Country ตัวนี้เป็นยาง 255 60 ขอบ 18 นะ ตัวนี้อยู่ที่ 30,000 บาทถ้วนนะคะ ปี 22 2 เส้นแล้วปี 23 2 เส้นนะคะ ลูกค้าอยากดูล้อตัวไหนนะคะทาง inbox เฟซบุ๊กเข้ามาได้เลยบางทีน้องแอดมินตอบช้าต้องขออภัยด้วยค่ะ มีให้ท่านเลือกนะคะไม่ได้ มาถึงไม่ต้องเอาชุดนี้ชุดนี้มาเลือกก่อนค่ะ อยากได้ชุดไหนนะคะ เลือกได้เลยเดี๋ยวพาไปดูล้อหน้าบ้านเป็นล้อแต่งสไตล์ออฟโรดจะบอกว่าประกอบให้ดูแล้วสวยมากมีหลายสีหลายลายเลย อันนี้รถเก๋งนะคะ แพนให้ดูก่อน อ่ะมีเกือบทุกรุ่นนะคะ ยกเว้นอันติสค่ะ อันติสของยังไม่เข้า ไปเดี๋ยวพาไปดูล้อออฟโรดนะคะสำหรับแนวลุยนะคะ ชอบลักษณะ adventure เรียบได้ลุยได้นะคะ แต่งล้อสวยๆ กับร้านจันเซอร์วิสเลย ตอนนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะลูกค้า ไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อออฟโรดนะคะคือ ทางการไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร แต่เราเรียกว่าก้านบิดนะคะ ตัวนี้จะมีขีบอยู่ทั้งหมด 3-4 คลิปค่ะ1ดำขีบแดง ตัวนี้คือขีบม่วงนะคะมาเวลขีบม่วงขีบ ดำเงาแล้วก็ หน้าออกสีชาๆเนาะน้ำตาลทองนะคะ เสริมดวงเสริมมงคลมากๆเลยนะคะ สีทองเป็นประกายแบบนี้เลยค่ะ หรือจะชอบดำเงานะคะ เจอแสงไฟสว่างก็วิบวับวิบวับกันเลยนะคะ ตัวนี้ประกอบคู่ตัวยางมอนเตอร์ค่ะ จัดโปรพิเศษอยู่ที่ 24,500 บาทค่ะ ยกชุดแบบนี้เลยนะคะ ของแถมครบน็อตล้อปลอกกันสั่นนะคะ แถมให้ครบเลยนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 4 สี 4 ลายให้เลือกค่ะ 24,500 บาทเท่านั้น ยังไม่รวม turn ล้อเก่านะคะล้อเก่าเราเริ่ม turn ได้อีกรถตัวสูงทุกตัวนะคะใส่ได้เลยนะคะ ยิ่งใส่ตัวที่มีซุ้มมีโป่งดีแม็กฟอร์ดมาด้านะคะ หรือว่าเป็นโตต้านะคะ ใส่สวยทุกรุ่นค่ะ มาเลือกได้เลยนะคะวันนี้ชมไว้ก่อนค่ะ ว่าท่านอยากได้สีอะไรนะคะ เลือกไว้ที่บ้านก่อนนะคะ อยากให้พ่อแม่กับแม่บ้านคุยกันนะคะ ว่าชอบสีไหนนะคะ คุยกันเสร็จแล้วมาได้เลยค่ะ จันเซอร์วิสบริการใส่ถอดถ่วงตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยค่ะ มีสีให้เลือกตามสไตล์แบบนี้เลยนะคะ พร้อมยางคู่ตัวเป็นมอนเตอร์ AT3 นะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าทนมากๆ และขับขี่ได้แบบ นะเราใช้งานเองค่ะ ก็เลยบอกต่อได้อย่างสบายใจนะถามว่ามีเสียงไหมดอกแบบนี้ มันไม่ได้ถือว่าเงียบจนเกินไป เพราะไม่ได้ดอกละเอียดแต่มันก็ไม่ได้น่ารำคาญจนขับไม่ได้นะคะ ตัวนี้ใส่ Fortuner ของทางร้านอยู่นะคะ ขับขี่มั่นใจนะคะ ด้วยการันตีให้โดยการใช้งานเองค่ะ มั่นใจจึงบอกต่อนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้นะคะ เข้ามาได้เลยที่จันเซอร์วิสนะคะ บริการครบจบที่เดียวเลยนะคะต่างจังหวัดก็จดส่งฟรีทุกรายการค่ะ วันนี้งานค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่างานช่วงล่างแน่นมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Vios คันนั้นก็จะมีเปลี่ยนยางกันฝุ่นนะคะ คันนี้รีโวนะคะ เปลี่ยนโช้คสีต้นนะคะ เปลี่ยนลูกหมากด้วยนะคะ คันนี้ก็เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเสร็จแล้วนะคะ ช่วงล่างเรารับทำนะคะ จันทร์ถึงศุกร์มาได้เลยนะคะ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะ เข้ามาเช็คที่ร้านจันทร์สวิตได้เลย ยางตัวถูกตัวแพงมีเกือบทุกตัวค่ะ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนนะคะ ทักเข้ามาได้หรือโทรเข้ามาถามที่เบอร์ 0865285606 0914237460 ได้เลยนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ